ขอถวายความนอบน้อม นมัสการแด่ พระรัตนตรัย ด้วยเสียงกล้าว ขอความเจริญความผาสุก และความมีปัญญา เป็นสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นถูกต้องตามความเป็นจริง ตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงเจริญรุ่งเรืองอยู่ในหัวใจ ของท่านญาติโยมสาธุชนคนดี ทุกคนทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับชมรับฟัง รายการธรรมะ ซึ่งเป็นหลักธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระชินวร สัมมาสัมพุทธเจ้า อยู่ในขณะนี้ ต่อจากนี้ไป อาตมาก็จะได้แสดงธรรม ในเรื่อง โทษแห่งการ อยู่ในที่มีศัตรู เรื่องนี้ก็มีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก ฉบับมหามกุฏลำดับเล่มที่ห้าสิบหก หน้าสามร้อย เก้าสิบหกเป็นต้นไป ข้อหนึ่งร้อยสาม ในเวริชาดกปโรสตวรรคที่สิบเอ็ด แห่งเอกนิบาต อาตมาก็จะได้นำมาแสดงโดยสังเขป ก็เพื่อที่จะทำให้ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ได้เห็นเป็นแนวทาง ได้เห็นโทษแห่งการอยู่ในที่ที่มีศัตรู ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสพระคาถา นี้เอาไว้ว่า ยถะเวรีนิวีสติ นวเสตถะปันดิโต เอกรตัง ทวิรตังวาทุกขังวสติเวริสุ แปลเป็นใจความว่า ศัตรูอยู่ในที่ใด บัณฑิตไม่ควรอยู่ในที่นั้น เพราะการอยู่ในที่มีศัตรู เพียงคืนเดียวหรือสองคืนก็เป็นทุกข์ ในพระคาถานี้ มีอธิบายโดยสังเขปว่า คำว่าศัตรู หมายถึงผู้ที่คิดร้ายต่อเรา หรือต่อพวกพ้องของเรา ตลอดถึงพวกโจรผู้ร้าย คำว่าบัณฑิตหมายเอาผู้ที่มีปัญญา คือผู้ ที่มีความคิดดี เมื่อผู้เป็นบัณฑิตรู้ว่าศัตรู หรือโจรผู้ร้ายมีอยู่ในที่ใด ก็ไม่ควรอยู่ในที่นั้น ถึงผู้ไม่ใช่บัณฑิต คือไม่ใช่ผู้มีปัญญาดี มีความคิดดีก็ตาม ก็ไม่ควรอยู่ในที่นั้นเหมือนกัน เพราะว่าการอยู่ในที่มีศัตรู หรือโจรผู้ร้ายเพียงคืนเดียว หรือสองคืน เป็นอย่างมากก็เป็นทุกข์ ถ้าศัตรูนั้นเป็นเพื่อนบ้านใกล้เคียง เมื่อเราอาจหนีจากที่นั้นได้ก็ควรหนี เมื่อไม่อาจหนีก็ทำเฉยๆ และระวังตัวอยู่เป็นนิจ ควรหนีด้วยใจ คืออย่าคิดร้ายต่อกันก่อน ทางที่ดีควรคิดเมตตา คือนึกว่าขอให้ผู้นั้นจงเป็นสุขเป็นสุขอยู่เสมอเถิด ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ในเรื่องนี้ ท่านได้แสดงเอาไว้ว่า ครั้งหนึ่งพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน ทรงปรารภท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่า ยัตถเวรีนิวีสติดังนี้เป็นต้น ได้ยินว่าท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ไปสู่หมู่บ้านสวยแล้วกำลังเดินมา พบพวกโจรในระหว่างทาง คิดว่าไม่ควรพักแรมในระหว่างทาง ต้องไปให้ถึงพระนครสาวัตถีทีเดียว แล้วขับฝูงโคมาถึงพระนครสาวัตถีโดยเร็ว รุ่งขึ้นไปสู่พระวิหารกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระบรมศาสดา พระบรมศาสดาตรัสว่า ดูกรคฤหบดี แม้ในปางก่อน บัณฑิตพบโจรในระหว่างทาง ไม่ค้างแรมในระหว่างทาง ไปจนถึงที่อยู่ของตนทีเดียว ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี กราบทูลอาราธนา พระพุทธองค์จึงได้ทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ว่า ในครั้งอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสี พระโพธิสัตว์เจ้าเสวยพระชาติเป็นเศรษฐี มีสมบัติมากไปสู่ที่รับเชิญในหมู่บ้าน เพื่อการบริโภค เมื่อเดินทางกลับ พบพวกโจรในระหว่างทาง ไม่หยุดในระหว่างทางเลย รีบขับโคทั้งหลาย มาสู่เรือนของตนทีเดียว บริโภคอาหารด้วยรสอันเลิศ นั่งเหนือที่นอนอันมีราคามาก ดำริว่า เราพ้นจากเงื้อมมือของโจร มาสู่เรือนตนอันเป็นที่ปลอดภัย แล้วกล่าวคาถานี้ ด้วยสามารถแห่งอุทานว่า ภัยรีอาศัยอยู่ในที่ใด บัณฑิตไม่พึงอยู่ในที่นั้น บุคคลอยู่ในพวกภัยรี คืนหนึ่งหรือสองคืน ย่อมอยู่เป็นทุกข์ดังนี้ ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ในบทที่ว่าเวรี นั้นได้แก่บุคคลผู้เพียบพร้อมด้วยเจตนาคิดก่อเวร บทว่านิวีสติ ก็แปลว่าย่อมพำนักอยู่ ตัตถะปัณฑิโตก็หมายความว่า บุคคลผู้เป็นภัยรีนั้นพำนัก คืออาศัยอยู่ในที่ใด บัณฑิตคือท่านผู้ประกอบด้วยคุณเครื่องความเป็นบัณฑิต ไม่ควรอยู่ในที่นั้น ถามว่าเพราะเหตุอะไร ตอบว่าเพราะบุคคลอยู่ในกลุ่มภัยรี คืนหนึ่งหรือสองคืนย่อมอยู่เป็นทุกข์ คือหมายความว่า บุคคลเมื่ออยู่ในกลุ่มของภัยรี คนไม่ดีหรือพวกโจร แม้วันเดียวสองวัน ก็ชื่อว่าอยู่เป็นทุกข์ทั้งนั้น ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย พระโพธิสัตว์เจ้าเปล่งอุทานด้วยประการฉนี้ แล้วก็กระทำบุญ มีการให้ทานรักษาศีลเป็นต้น ตายแล้วก็ไปตามยถากรรม พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประชุมชาดกว่า ในครั้งนั้น เราตถาคตแลได้เป็นเศรษฐีเมืองพาราณสีฉะนี้แล ก็เป็นอันว่าจบในเวริชาดกที่สามอรรถกถาเพียงเท่านี้ ท่านสาธุชน คนดีทั้งหลาย เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ชี้ให้เราท่านทั้งหลายได้เห็นว่า ไม่ควรอยู่ในสถานที่ที่มีข้าศึกศัตรู ถึงจะอยู่วันหนึ่งหรือสองวันก็ตาม เพราะการอยู่ร่วมกับศัตรูนั้นย่อมเป็นเหตุนำมาซึ่งความทุกข์ ทั้งในภพนี้และในภพต่อๆไป เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย วันนี้ก็คงจะพอสมควรแก่เวลา อาตมาก็ขอยุติการแสดงธรรมเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ท้ายในที่สุดนี้อาตมาก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย จงเป็นผู้มีสติมีปัญญา รู้จักบาปบุญคุณโทษ รู้จักประโยชน์โลกนี้และประโยชน์โลกหน้าทุกภพชาติไป เมื่อบุญบารมีของเราท่านทั้งหลายเต็มเปี่ยมแล้ว ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงเข้าถึงซึ่งมรรคผลนิพพาน ในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร